วันนี้นะครับเราจะมารีวิววาซาบิ
อาหารญี่ปุ่นใช่ไหมพี่บ๊อบ
หมวก Kask Wasabi
ครับหมวกตัวใหม่นะครับ
สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับพี่บ๊อบวันนี้เราจะมารีวิวหมวกรุ่นใหม่จาก Kask ใช่ไหมครับ
ชื่อว่ารุ่นวาซาบินะครับผม
ครับผมชื่ออาจจะแปลกๆไปนิดนึงนะครับเหมาะกับการจิ้มกินอาหารญี่ปุ่นมากเลยครับ
ซึ่งมีความเผ็ดร้อนมากๆเลยทีเดียวนะอ่าวันนี้อ่ะ
ใช่ครับ รุ่นนี้มีจุดเด่นยังไงบ้างครับพี่บ๊อบ
รุ่นนี้นะครับจุดเด่นของ Kask เนี่ยก็คือว่าเป็นหมวกที่สามารถควบคุมอุณหภูมิได้เป็นอย่างดีเพราะสามารถเปิดหรือปิดก็ได้นี่ที่บริเวณนี้นะครับจะให้ลมเข้าหรือให้ลมไม่เข้าก็ได้นะครับผมซึ่งเหมาะกับการที่เราจะไปขี่ในสภาพอากาศที่เปลี่ยนไปนะครับไม่ว่าจะเป็นร้อนหรือหนาวนะครับผมก็สามารถใช้ได้ทั้งนั้นนะครับหมวกใบเดียวใช้ได้ทั้งปี
การเปิดปิดช่องลมเนี่ยนักปั่นหลายคนคงสงสัยครับพี่บ๊อบว่ามันจะทำให้เขา aerodynamic ลดลงหรือเปล่าลมผ่านเยอะขึ้นอะไรเงี้ยครับ
เป็นคำถามที่ดีมากๆเลยนะครับก็อยากจะบอกว่าจากที่ Kask เขาแนะนำมาเลยนะก็คือ aerodynamic ของหมวก Kask Wasabi ตัวนี้นะครับไม่ว่าจะเปิดหรือจะปิดนะครับ aerodynamic ก็จะแทบไม่แตกต่างกันเลยทีเดียวนะครับผม
เขาทดสอบมาเรียบร้อยนะครับด้วยการปั่น
ทดสอบไปแล้ว
ความเร็วมากกว่า ห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ผลลัพธ์เหมือนกัน
ใช่ นะครับซึ่งถ้าให้เราไปปั่นห้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงเราก็ทำได้ใช่ไหมแต่เราทำได้แค่ สองวินาที <laughs> นะครับผมอ่ะต่อมา
นอกจากหมวกตรงนี้ครับเขาบอกว่าข้างในเนี่ยเขายังทำมาจากวัสดุพิเศษใช่ไหมครับพี่บ๊อบ
ใช่ครับผมก็ว่าข้างในเนี่ยนะครับไอ้ส่วนที่เป็น liner ตรงนี้เนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าซูมเข้าไปดูเนี่ยนะครับจะเห็นว่า liner เนี่ยมันมีความนุ่มเป็นพิเศษนะเออเป็นเพราะว่ามันทำมาจากเมริโนนะครับผมซึ่งผลิตมาจากซึ่งซัพพลายเออร์เนี่ยนะเป็นบริษัทผู้ผลิตเมริโนเลื่องชื่อของอิตาลีนะครับผม
ใช่ครับซึ่งตัวมาริโนเนี่ยจะให้คุณสมบัติในการกักเก็บอุณหภูมิแล้วก็ระบายอากาศที่ดีแล้วก็แห้งไวนะครับเวลาเหงื่อออกข้างในถุงนะ
ที่ดี ที่ดี อ่าโอ้มันดีขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ครับพี่บ๊อบ
โอ้สุดยอดเลยจริงๆนะครับ
โอเคครับแล้วก็จุดเด่นถัดมานะครับก็คือตัวตรงนี้ครับพี่บ๊อบเขาเรียกว่าอะไรครับ
Eco Leather นะครับผมซึ่งมีเป็นวัสดุรัดใต้คางเนี่ยนะครับให้ความรู้สึกเหมือนกับสัมผัสของหนังจริงๆนะครับผมแต่ว่าไม่ใช่นะครับไม่เพราะฉะนั้นไม่มีวัวตายนะครับระหว่างที่เราทำไอ้สิ่งนี้ขึ้นมานะครับผม
ใช่ครับ
นอกจากนั้นแล้วเนี่ยนะครับไอ้ตัวนี้มันให้สัมผัสที่นุ่มสบายนะครับแล้วก็แห้งเร็วด้วยนะครับผมดีอย่างเงี้ยจริงๆเนี่ยมันน่าใช้มากเลยนะ
ใช่ครับแล้วก็เนื่องจากมันไม่ใช่หนังจริงใช่ไหมพี่บ๊อบทำให้การทำความสะอาดซักน้ำเปียกน้ำง่ายครับทำได้เต็มที่
มันไม่ใช่หนังจริง ง่ายอ่า อ่าไม่ต้องไปกลัวเลยว่าแบบว่าเออถ้าเกิดว่าเปียกน้ำไปแล้วเนี่ยนะมันจะบวมหรือเปล่าไม่ต้องกลัวนะครับสามารถใช้งานได้นะครับผม
ใช่ แล้วสิ่งสำคัญที่สุดของหมวกกันน็อกพี่บ๊อบหมวกจักรยานคือความปลอดภัยใช่ครับ
อ่าก็คือความปลอดภัยนะครับผมนอกจากเรื่องความสวยงามอย่างที่เห็นแล้วเนี่ยนะครับก่อนอื่นเนี่ยนะเราต้องก่อนก่อนที่จะซื้อหมวกกันน็อกเนี่ยนะเราต้องซื้อที่ความปลอดภัยถูกไหมเพราะถ้าเกิดไม่ปลอดภัยเราจะใส่ทำไมนะครับผมสำหรับ
ใช่ครับ
Kask Wasabi ตัวนี้นะครับผ่านมาตรฐาน ซี อี อี เอ็น หนึ่งศูนย์เจ็ดแปด นะครับซึ่งเป็นมาตรฐานความปลอดภัยของยุโรปขั้นสูงสุดเลยทีเดียวนะครับผมและนอกจากนั้นแล้วเนี่ยนะครับยังมี additional ความปลอดภัยขึ้นมานั่นซึ่งนั่นก็คือ ดับเบิลยู จี อีเลฟเว่น นะครับซึ่ง ดับเบิลยู จี อีเลฟเว่น เนี่ยนะเป็นมาตรฐานความปลอดภัยที่เกี่ยวกับ rotational impact นะครับพอเวลาเราหัวเราลงพื้นไปแล้วใช่ไหมครับก็คือจะจะไม่หักนะครับคือเป็น ส่วนที่จะมาช่วยปกป้องเราเวลาที่เราล้มลงไปแล้วเรากลิ้งนะครับผม
ซึ่งมาตรฐานนี้เป็นมาตรฐานเฉพาะของ Kask โดยเฉพาะเขาผลิตเขาทำขึ้นมาตัวเอง
ใช่เลย
ซึ่งเขายืนยันว่าเหนือกว่าทุกอย่าง
เหนือกว่ามาตรฐานความปลอดภัยของ
ทุกมาตรฐาน
ซี อี เอ็น หนึ่งศูนย์เจ็ดแปด นะครับผม
ใช่ครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ เรื่องความปลอดภัยคือเขาจะมีแถบสะท้อนแสงขึ้นมาที่ข้างหลังครับพี่บ๊อบ
ด้านหลังเนาะอ๋อ
ใช่ครับฉะนั้นเวลาปั่นในที่แสงน้อย
อย่างนี้ใช่ไหม อืม
มีแสงไฟรถยนต์สะท้อนทำให้เห็นเราเห็นนักปั่นได้ง่ายขึ้นครับ
อ่า โอเค ซึ่งนั่นก็เป็น
ครับผม
ข้อดีของ Kask Wasabi
ใช่ครับ ใช่ครับแล้วก็น้ำหนักครับพี่บ๊อบตัวนี้วาซาบิ
อ่ารุ่นใหม่นี้นะ โอ้ รุ่นนี้เนี่ยนะครับ เห็นอย่างนี้อย่างนี้นะ หลายคนอาจจะคิดว่าหนักว่ามันสามารถเปิดปิดได้อย่างนี้เนาะ แต่เชื่อไหมว่ามันหนักเพียงแค่ สองร้อยเก้าสิบ กรัมเท่านั้น
ครับผม
นะครับ ซึ่งถือว่าเป็นหมวกกันน็อกที่เบามากๆเลยทีเดียวนะครับ กับการที่แบบว่ามีวัสดุวัสดุที่สามารถเปิดเปิดปิดอย่างนี้ได้นะสองร้อยเก้าสิบ กรัมเท่านั้นนะครับ เป็นหมวกที่ยูนิคมากๆเลยทีเดียวนะครับ และไม่สามารถหาได้จากยี่ห้ออื่นในตลาดนะครับผม
สุดท้ายนะครับ เรารู้ข้อมูลทุกอย่างแล้ว เหลืออย่างเดียวพี่บ๊อบราคาใช่ครับ
ราคาใช่ไหมครับสำหรับท่านใดก็ตามนะครับที่สนใจจะเป็นเจ้าของหมวก Kask Wasabi รุ่นนี้นะครับสนนราคาเพียงแค่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับผม
ใช่ครับ ซื้อได้ที่ไหนบ้างครับพี่บ๊อบ
อ่านะครับสามารถซื้อได้ที่ alta ยี่สิบสี่ ดอท คอม นะครับหรือเข้ามาที่ร้าน alta ยี่สิบสี่ Store แห่งนี้นะครับอยู่ที่บริเวณถนนลาดกระบังซอย สามสิบแปด นะครับผมอยู่ในเวิร์กเดียวกันกับ Bike Station แห่งนี้นะครับ
ก็เข้ามาลองเข้ามา
เลือกดูได้
ลองไซส์ได้เต็มที่เลยครับผม
ประมาณนี้เพราะว่าสีเนี่ยนะมัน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 ไม่ได้มีแค่สีขาวสีดำสีน้ำเงินนะครับแต่มันยังมีสีอื่นๆอีกมากมายนะครับต้องมาลองใส่กันดูก่อนนะครับต้องมาลอง fitting กันดูก่อนนะครับผม
ใช่ครับ
เอาละครับสำหรับในวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณทุกท่านมากนะครับแล้วพบกันใหม่อีกครั้งสัปดาห์หน้าครับสวัสดีครับ
นะครับ ครับสวัสดีครับ